ถ้าเกิดคนในครอบครัวเราเป็นแบบนี้ แล้วเขามีเงินสักก้อนหนึ่งมีแบงค์ที่ให้เขากู้มาเพื่อลงทุนต่อยอดธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ดีมาก ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุภัสราลักษณ์พิมลนะคะชื่อเล่นชื่อตวงค่ะเป็นผู้จัดการสาขาธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยสาขาศรีย่านค่ะตลอด5ปีที่ผ่านมานะคะดูแลลูกค้าประมาณ500เคสค่ะซึ่งเราก็ผ่านอะไรอะไรกับลูกค้ามาเยอะมาก ที่ตวงมองพ่อค้าแม่ค้าเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมคะเพราะว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันแล้วเราเข้าใจถึงความรู้สึกที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่มีเงินไปลงทุนแล้วด้วยอาชีพที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปกู้เงินจากที่ไหนมาลงทุนจนบางคนเขาเรียกเราว่าลูกก็คือเราก็เรียกเขาว่าแม่ อย่างเคสที่เมืองทองคือตวงดูแลเขามาตั้งแต่ ตอนที่เขาได้ไปเงินไปแค่ 30,000 แล้วตวงก็มาเป็นคนเพิ่มวงเงินให้เขา100,000แล้วก็ 200,000 คือทุกวันนี้มีอะไรถ้าไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่มีปัญหาแม่ก็จะโทรมา แล้วเขาก็จะเรียกเราว่าเหมือนลูกสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีช่วงรอยต่อที่ได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการที่สาขาศรีย่านเราไปเจอลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเขาไม่มีทางออกแล้วอ่ะพี่ว่าเขาจะไปหาเงินมาลงทุนจากตรงไหนซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเกิดคนในครอบครัวเราเป็นแบบนี้ แล้วเขามีเงินสักก้อนหนึ่ง มีแบงค์ที่ให้เขากู้มา เพื่อลงทุนต่อยอดธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ดีมากพอเราได้มาทำงานตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะมันทำให้เขา มีเงินไปลงทุนต่อยอดกิจการซึ่งบางกิจการที่ตวงแบบเหมือนดูแลเคสเขาอะค่ะจากร้านเล็กๆอะก็สามารถเติบโตขยายกิจการได้ทำให้เขามีเงินที่จะไปเลี้ยงไป support ครอบครัวเขาได้มากขึ้นถ้าเราทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้าเราเหมือนคนในครอบครัวค่ะอธิบายให้เขาฟังถึงข้อดีข้อเสียว่าหนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบเป็นยังไงคือทุกคนอาจจะคิดว่าคำว่าธนาคารมาก่อนมันจะมีเขาจะตั้งกำแพงแล้วว่าคือกู้ยากเอกสารยุ่งยากนู่นนี่นั่นคือฉันไม่เอาฉันเดินไปหาเจ๊ในตลาดเนี่ยฉันได้มาแล้ว 30,000 คือเราต้องทำให้เขาเห็นนะว่าของเราขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แล้วถ้าลูกค้าบริหารเงินดีๆอะค่ะเราก็เอาความรู้เรื่องของตังโตโนฮาวเข้าไปอบรมพ่อค้าแม่ค้าก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามี การจัดการกับประวัติทางการเงินของตัวเองมีวิธีมีทางออกว่าเราจะต้องมีการจัดการหนี้นอกระบบยังไงอะค่ะ
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ